นาทีนี้ต้องบอกว่าโลกฮือฮากันไปหมด เมื่อมีข่าวลือหนาหูว่ากองทัพไทยกำลังเล็งที่จะจัดซื้ออาวุธสุดล้ำจากรัสเซีย นั่นก็คือโดรน LancetE หรือที่หลายคนเรียกมันว่าโดรนกามิกาเซ่สุดโหด ทำไมต้องเป็นโดรนตัวนี้ และทำไมต้องเป็นตอนนี้คำตอบก็คือโดรนตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจสำคัญ นั่นคือการไล่ล่าและทำลายอาวุธที่สร้างความปวดหัวให้กับกองทัพไทยมานาน นั่นคือจรวดหลายลำกล้อง bm21 ที่เป็นภัยคุกคามสำคัญตามแนวชายแดน นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของเราครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าโดรน LancetE มันโหดขนาดไหน แล้วมันจะมาเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามชายแดนได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า bm21 คืออะไร และทำไมมันถึงสร้างความปวดหัวให้ทหารไทยตามแนวชายแดน bm21 เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนาโดยสหภาพโซเวียต มันถูกออกแบบมาเพื่อยิงถล่มพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยจรวดจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็ว โดย bm21 สามารถยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ได้ถึง สี่สิบ ลูกภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วินาที จรวดแต่ละลูกมีรัศมีทำลายล้างกว้างมาก ทำให้มันเหมาะกับการยิงปูพรม เพื่อทำลายฐานที่มั่นหรือพื้นที่รวมพลของทหาร มันมีระยะยิงสูงสุดประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่ามันสามารถยิงจากแนวหลังที่ปลอดภัย เข้ามาถล่มพื้นที่พิพาทหรือแม้แต่ฐานทัพของเราได้ โดยที่ทหารราบของเราไม่สามารถตอบโต้ได้ทันที ในสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา bm21 ของกัมพูชาถือเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้ทหารไทยไม่สามารถยึดพื้นที่ หรือตรึงกำลังได้อย่างมั่นคง เพราะเมื่อใดที่ทหารไทยเริ่มเคลื่อนไหว ก็อาจถูกยิงถล่มด้วยจรวดชุดใหญ่ได้ทุกเมื่อ ดังนั้นการหาอาวุธที่สามารถไล่ล่าและทำลาย bm21 ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ จึงเป็นความต้องการเร่งด่วนของกองทัพไทยครับ และนี่คือที่มาของพระเอกของเรา โดรน LancetE โดย LancetE เป็นโดรนประเภท Loitering Munition หรือกระสุนบินวน ที่พัฒนาโดยบริษัท Sala Aero Group ของรัสเซีย มันถูกเรียกว่ากามิกาเซ่ เพราะมันไม่ได้ยิงขีปนาวุธ แต่ตัวโดรนเองจะพุ่งชนเป้าหมายเพื่อทำลายตัวเองพร้อมกับเป้าหมายนั้น โดยเรามีรีวิวการใช้งานจริงแล้วจากกองทัพรัสเซีย ที่ Lancet กลายเป็นฝันร้ายของกองทัพยูเครนในสงครามรัสเซียยูเครน มันถูกใช้ในการทำลายอาวุธที่มีมูลค่าสูงของยูเครนอย่างต่อเนื่อง เช่น รถถัง ปืนใหญ่ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และที่สำคัญคือ bm21 โดรนตัวนี้จะถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า และบินวนอยู่เหนือพื้นที่เป้าหมาย มันมีกล้องและระบบนำทางที่ล้ำสมัยทำให้ผู้ควบคุมสามารถเลือกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำจากระยะไกล เมื่อพบเป้าหมายแล้ว โดรนจะพุ่งดิ่งลงไปชนด้วยความเร็วสูง แต่ตัวที่เราเล็งที่จะซื้อเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่อัปเกรดล่าสุดที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ บินได้นาน ห้าสิบ นาทีสำหรับรุ่น ห้าสิบเอ็ด อี และ สามสิบ นาทีสำหรับรุ่น ห้าสิบสอง อี มี เอ ไอ นำทางล็อกเป้าหมายอัตโนมัติ และ อี ดับเบิลยู รบกวนสัญญาณ
โดยจุดเด่นเนี่ยมันถูกมากครับเมื่อเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง หรือเครื่องบินรบ ทั้งยังตรวจจับได้ยากเพราะมีขนาดเล็ก บินต่ำ และทำมาจากวัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดีทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบดั้งเดิมตรวจจับได้ยาก ที่สำคัญมีความแม่นยำสูง สามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร โดยความสามารถเหล่านี้ทำให้ Lancet กลายเป็นโฉมหน้าใหม่ของสงครามที่น่าสะพรึงกลัว และเป็นอาวุธที่กองทัพทั่วโลกต่างให้ความสนใจ แล้ว Lancet จะมาแก้ปัญหา bm21 ของกัมพูชาได้อย่างไร bm21 มีจุดอ่อนสำคัญคือมันเป็นยานพาหนะขนาดใหญ่ที่ต้องจอดนิ่งเพื่อยิงจรวด และหลังจากยิงแล้วก็ต้องรีบเคลื่อนที่เพื่อหลบหนีการโจมตีตอบโต้ ที่นี้ก็เข้าทาง เพราะ LancetE ถูกออกแบบมาเพื่อล่าอาวุธประเภทนี้โดยเฉพาะครับ โดยโดรนสอดแนมเช่นออลาน สิบเอ็ด ของรัสเซีย จะถูกส่งไปค้นหาตำแหน่งของ bm21 ที่ซ่อนตัวอยู่ตามแนวหลัง เมื่อพบแล้วข้อมูลจะถูกส่งต่อให้โดรน LancetE และ LancetE สามารถบินวนอยู่ในอากาศได้นานพอสมควร เพื่อรอให้ bm21 เคลื่อนที่ออกมาจากที่กำบัง หรือขณะที่กำลังตั้งลำกล้องเตรียมยิง เมื่อ bm21 เริ่มปฏิบัติการ หรือกำลังเคลื่อนที่หนี LancetE จะพุ่งดิ่งลงไปโจมตีจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดที่เกราะป้องกันของรถบรรทุก bm21 อ่อนแอที่สุดทำให้สามารถทำลายระบบจรวดและยานพาหนะได้อย่างสิ้นซาก นี่คือการแก้ทางที่สมบูรณ์แบบครับ bm21 ที่เคยเป็นภัยคุกคามระยะไกล จะกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกไล่ล่าอย่างง่ายดายด้วยเทคโนโลยีโดรนกามิกาเซ่ หากกองทัพไทยตัดสินใจจัดซื้อโดรน LancetE จริง นี่จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของเราอย่างก้าวกระโดดครับ มันจะช่วยลดความสูญเสียของทหารไทยในการปะทะตามแนวชายแดน และทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนัก หากจะใช้จรวดหลายลำกล้อง bm21 เข้ามาคุกคามเราอีก โลกกำลังจับตาดูว่ากองทัพไทยจะนำอาวุธสุดโหดนี้ มาใช้ในการรักษาอธิปไตยของชาติได้อย่างไร และนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าสงครามในยุคใหม่ได้มาถึงชายแดนของเราแล้วครับ